ได้ยินนะครับ เดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะเรียนแบบง่ายๆเลยนะครับจาก Windows 10 ก็คือตอนนี้เครื่องทุกคนเมื่อกี้นุ้ยถามว่า Windows 10 รู้ได้ไงว่าเครื่องเราเป็น Windows 10 นะครับเราดูตรงนี้ครับ เนี่ยครับตรงหัวมุมเนี่ยครับ Windows 10 กับ Windows 8 อ่ะมันจะมีลักษณะเดียวกันแบบนี้นะครับเวลาเราคลิกตรงนี้ปุ่ม Start ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับถ้าเป็น Windows 10 มันจะขึ้นมาแบบนี้ Windows 8 ถ้า Windows 7 มันจะไม่เป็นแบบนี้เนาะ โอเค คราวนี้เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าเวลาเราอัด Zoom อ่ะ ตอนนี้ทุกคนอัดจาก Zoom เป็นแล้วใช่ไหมครับ ใครอัดจาก Zoom ยังไม่เป็นนะครับกด2ให้หน่อยครับ อัดเป็นไหมครับจาก Zoom ที่ทุกคนมีในคอมตอนนี้อัดวิดีโอจาก Zoom เป็นไหม งั้นบอกก็ได้ นะครับ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเป็น แบบจ่ายตังค์เนาะ แบบจ่ายตังค์อะครับ Zoom มันจะอัตโนมัติเนาะโอเคถ้าเป็นแบบไม่จ่ายตังค์ทุกคนเป็นหมดแล้วเนาะ คราวนี้นะครับ วิดีโอนะครับวิดีโอมันจะอยู่ในนี้เนาะทุกคนเป็นแล้วเนาะที่เก่งถามผมในห้องรวมนะครับวันนี้นะครับ วิดีโอมันจะอยู่ใน document ตัวนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ Zoom แบบนี้นะครับ พออยู่ในโฟลเดอร์ Zoom ปุ๊บเราก็มาดูตรงนี้นี่คือวิดีโอที่เราอัดอย่างล่าสุดเนี่ยผมอัด ในส่วนของตะวัน ตะวันสอนแล้วกันนะครับ วันนี้ตะวันสอนแล้วกันนะครับทุกคนอัดเป็นแล้วเรียบร้อยคราวนี้ ง่ายๆเลยซึ่ง Windows 10 ทุกเครื่องนะครับมันมีโปรแกรมที่เราตัดต่อวิดีโอได้อยู่แล้วง่ายๆ นะครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับถ้าหากว่าใครหาไม่เจอ นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้มีไหม อยู่ตรงนี้คลิกตรงนี้มีไหมบางคนมีนะครับ มันจะเขียนว่า Video Editor แบบนี้เห็นไหมครับ ของใครมีแบบนี้บ้าง กด2ให้หน่อยของใครมีแบบนี้บ้างกดปุ่มตรงนี้ขึ้นมาครับแล้วเลื่อนดูว่ามี Video Editor ไหม เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ยมีแบบนี้ไหม มีโปรแกรมนี้ไหม นะครับ รู้ได้ว่าเป็น เรารู้ได้ไงว่าเป็น Win 10 Windows 10 Windows 10เหรอ Windows 10 เรารู้ได้ไงใช่ไหมครับอ๋อ โอเคแล้วเราคลิกไปตรงนี้ครับ เราพิมพ์ เราเข้าไปตรงนี้นะครับ อ้าวเก่งรู้แล้วนี่นะแล้วหัวเราะทำไม โอเครู้แล้วยังหัวเราะ โอเคของใครมีวิดีโอนี้แล้วนะครับให้กด2เข้ามานะมีทุกคนเนาะ นี่เลยง่ายๆอย่างนี้ง่ายมาก เราคลิกเข้าไปโปรแกรมนี้เลยครับ Video Editor เนี่ยครับ ถ้าของใครไม่มีให้ทำแบบนี้นะครับถ้าของใครไม่มีให้กดตรงนี้ครับมันจะมีรูป มันจะมีรูปไอ้นี่อยู่ รูปอะไรวะ แว่นขยายอยู่เราก็พิมพ์ไปว่า Video Editor แค่นี้แหละครับ เนี่ยมันก็จะขึ้นมา โปรแกรมมันก็จะขึ้นมาเนาะ เนี่ยมันจะก็กด enter เนี่ยมันจะเห็น นะครับมันจะขึ้นมาเป็น Video Editor ให้เราเห็นตัวนี้ ถ้าของใครมีแล้วให้คลิกเลยนะครับ ของใครมีแล้วให้เปิด Video Editor ตัวนี้เลยนะครับ ปุ๊บปุ๊บ เปิดเข้าไปเลยครับ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ของใครเปิดมาแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้บ้าง ใครเปิดได้แล้วบ้าง เปิดได้แล้วกด1ให้หน่อยครับเปิด Video Editor ขึ้นมาแล้วเป็นแบบนี้กด1ให้หน่อย โอเค ง่ายๆเลยนะครับคราวนี้เรากดปุ่มตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ New Video เนี่ยครับ กดเข้าไปปึ้งเข้าไป เราก็เลือก New Video Project ปึ้งเข้าไปแบบนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยผมสอนเหมือน มันจะให้เราตั้งชื่อวิดีโอก่อนว่าเราจะตั้งชื่อวิดีโอนี้ว่าอะไรเราพิมพ์อะไรก็ได้ สมมุติว่าวันนี้ผมจะทำตัวอย่างของ 7 Day ของตะวันแล้วกันนะครับ 7 Day AM ไคมาสเตอร์นะครับ มันเป็นตัวแก้ไขวิดีโอด้วยใช่ครับใช่ครับตัดต่อได้ด้วยครับ คราวนี้มันขึ้นใครขึ้นหน้านี้แล้วบ้างก็เปลี่ยนชื่อแบบนี้เลยครับ ถ้าใครไม่ทันไม่เป็นไรนะครับผมอัดวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวผมจะส่งคลิปเข้าไป ในห้องกลุ่มของเรานะครับ แล้วกดโอเคปุ๊บ มันจะได้ชื่อนะครับเนี่ยชื่อวิดีโอที่เราจะทำ คราวนี้เราจะไปเอาวิดีโอมา วันนี้จะสอนแบบง่ายๆก็คือตัดหัวท้ายแค่นั้นนะครับเอาง่ายๆ แต่ว่ามันใส่รูปใส่อะไรได้หมดเลยแล้วก็ตัดต่อวิดีโอได้หมดเลยตามสไตล์ผมนะจริงๆแล้วโปรแกรมนี้มันอาจจะทำได้ดีกว่านี้แต่ผมทำเป็นแค่นี้เอาง่ายๆ <laughs> ตลกตัวเองกัน ผมทำเป็นแค่นี้ผมไม่ได้ expert แต่ว่าผมอยากให้ทุกคนแบบใช้คอมที่มีอยู่ไม่ต้องไปหาโปรแกรมอื่นหรือว่า เอาวิดีโอไปโหลดลงมือถือไปตัดด้วย
เอาตัด
KineMaster โอ้เสียเวลา คราวนี้
คุณครูเอาตัดหัวตัดท้ายแล้วก็เอาสองวิดีโอต่อกันนะ
เรากดปุ่มนี้นะครับปุ่ม Add เนี่ยครับ ปุ๊บ แล้วเราก็เลือก from this PC เราจะเอาจาก
เรียก
Zoom ใช่ไหมเราก็คลิกเข้าไปเลยครับ from this PC คราวนี้วิดีโอเราอยู่ไหนล่ะอยู่ใน Document ใช่ไหมครับ เราก็อยู่ใน Zoom นะครับอย่างเช่น อันเนี้ย ผมจะเอาวิดีโอที่ผมอัดของตะวันสอนไว้มา นี่ตัวนี้ ตะวันสอนปุ๊บ ก็คลิกเข้าไปเห็นไหมครับ อันนี้มันของเมื่อวานนี้นะ เอาอันนี้แล้วกัน อันนี้ตะวันสอนตอนนี้21ทำไมเป็น21 17วันนี้วันที่เท่าไหร่ นี่28 17 48มันก็ต้องเป็นตัวนี้ดิ นะครับ เราก็จะเห็นไฟล์เป็นไฟล์วิดีโอแบบนี้ครับมา อันนี้ไฟล์มันใหญ่เห็นไหม340 เมกเลยนะครับสมมุติผมจะเอาตัวนี้มาก็แล้วกันเอามาเลยแล้วกันนะครับ ก็แค่ คลิก double click หรือ Open มาปุ๊บ นะครับ ไฟล์มันใหญ่หน่อยเนาะ ไฟล์มันก็จะมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับไฟล์วิดีโอเราที่เราจะตัดต่อนะครับเอาแบบง่ายๆเลยเนาะ คราวนี้ เราก็ติ๊กตัวนี้ครับแล้วเราก็กด Place in Storyboard แบบนี้นะครับเราก็กดปึ้งแบบนี้ วิดีโอก็จะมาอยู่ตรงนี้นะเตรียมให้เราตัดต่อแล้วแล้วปุ่มนี้มันมีอะไรบ้างมีตัดมีใส่ คำมีใส่โน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยแต่วันนี้เราเอาแค่ตัดก็พอนะครับ ตัดแล้วก็ต่อ เราก็สมมติเราจะตัดวิดีโอนี้ใช่ไหมครับเราก็เลือกปุ่มนี้ครับ trim เนี่ยครับ ปุ๊บ มันก็จะมาให้เราวิดีโอก็จะมาขึ้นเลยให้เราเตรียมตัดเลยนะครับ อาจจะโหลดช้าหน่อยเพราะไฟล์นี้มันใหญ่ พอมันมาปุ๊บเราก็เลื่อนดูตรงกลมๆเนี่ยครับตรงกลมๆเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหมครับตรงกลมๆเนี่ยเราเลื่อนดูนะครับว่าเราจะเริ่ม เรา ว่าวิดีโอเราถึงตรงไหนเราเลื่อนดูนะครับกลมๆบนหัวเนี่ยครับ เราเลื่อนดูว่าเราอยากตัดตรงไหนเสร็จแล้วเราอยากฟังเสียงใช่ไหมถ้าเราอยากฟังเสียงนะครับ เราก็เปิดดูก็เปิดฟังว่าตอนนี้วิดีโอเราจะตัดตรงนี้ใช่หรือเปล่า อ๋อเราจะเริ่มตัดตรงไหนเราก็หา ตัดหัวมันออกก็หา อย่างเงี้ยครับอันนี้ลิขสิทธิ์เพลงมันเยอะ เราก็ตัดออกปุ๊บสมมติผมได้ตรงนี้ละ เสร็จเรียบร้อยเราก็ลากไอ้ตรงแรกเนี่ยครับมา มาตรงที่เราอยากตัดนะครับ เราก็เปิดดูอีกที พอเราเปิดดูอีกที อันนี้มันจะวิ่งไปแล้วเราก็ดึงมันมาไว้เพื่อเราจะอยากดูเราก็ดูนะครับ คราวนี้นี่คือหัวมันเราจะเอาท้ายล่ะ เราก็มาคลิกตรงท้ายอ๋อท้ายอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม เราเอาท้ายตรงนี้แต่ถ้าเราว่าเราไม่แน่ใจเราเห็นแต่ภาพเราอยากฟังเสียงเราก็เลื่อนไอ้กลมๆเนี่ยครับมาใกล้ๆมันแล้วเราก็เปิดฟัง ปุ๊บ อ๋อเราอยากตัดตรงนี้ให้มันถึงตรงนี้นะ ใช่ใช่ใช่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เราก็หยุดดังนั้นหมายความว่าจุดที่เราจะเอาก็คือเนี่ยครับ ไอ้ตัวลูกศรแหลมๆสองอันเนี่ยคือที่เราจะเอาใช่ไหมครับ เราจะเอาช่วงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บ สมมุติเราเอาช่วงนี้แล้วกัน มันจะมีตรงกลางอันนี้ตามสไตล์ผมนะมันจะมีตรงกลางอยู่โอ้ยตรงกลางมันพูดอะไรก็ไม่รู้ไม่โอเคเราไม่อยากเอาเราก็ตัดเอาแค่ช่วงนี้ก่อน ปุ๊บเราตัดแค่ช่วงนี้แล้วกัน วิดีโอแรกเสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดคำว่าดันไปเลยครับ ปุ๊บเรียบร้อยเห็นไหมครับ พอกดคำว่าดันปุ๊บวิดีโอที่เราต้องการตัดเห็นไหมจาก340นาทีมันจะเหลือ26นาทีแล้วเราก็มาพรีวิวดูตรงนี้ได้ว่ามันใช่ไหมที่เราต้องการ อ๋อใช่ใช่เนี่ย26นาที 26.27 เห็นไหมครับแบบนี้ครับ ง่ายๆครับง่ายๆคราวนี้ พอดีตรงกลางปุ๊บพอดีตรงกลางคราวนี้มันยังเหลือตรงท้ายมันเราจะเอาท้ายมาต่อเราทำไงนะครับ เราก็เอาวิดีโออันเดิมนี่แหละครับลงมา นี่ตามสไตล์ผมนะ วิธีที่ถูกต้องอ่ะมันอาจจะดีกว่านี้แต่ผมเอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายๆทำแล้วเสร็จเลยนะครับเราก็เอาวิดีโอเดิมนี่แหละมาแล้วเราก็เลือกครับดูสังเกตนะครับไอ้สีฟ้าๆเนี่ยครับถ้ามันชี้อยู่ตรงไหนหมายความว่าเราจะตัดวิดีโอตัวนั้น เราต้องการอีกเมื่อกี้เราเอาส่วนแรกไปแล้ว แต่ตรงกลางมันไม่โอเคเราจะเอาตรงกลางออกเราก็เลือกตัดอีกนะครับ เมื่อกี้มันถึงตรงไหนเราก็เลื่อนดูอ๋อมาจากมันอยู่ตรงนี้นะ ฟึบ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 เสร็จแล้วเราตรงนี้อ๋อเราจะเอาตรงนี้เราก็เลื่อนดูแค่นี้ครับ ส่วนท้ายอ๋อส่วนท้ายมันอยู่ตรงนี้โอเค เสร็จแล้วแค่นี้ครับง่ายๆแค่นี้ นะครับเราก็เลื่อนเอาว่าเราจะเอาตรงไหนส่วนไหนเสร็จแล้วก็กดคำว่าดัน แค่นี้ มันจะทำให้วิดีโอ2ตัวนี้ครับต่อกันโดยอัตโนมัติเลยนะครับสังเกตไหมครับ เมื่อกี้ที่ผมตัดมาวิดีโอมันจะเป็น 26 นาทีใช่ไหมแต่ตอนนี้มันเป็น 1 ชั่วโมงแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นเท่ากับว่า วิดีโอ 2 ตัวนี้มันเชื่อมกันโดยอัตโนมัติ ดังนั้นหมายถึงว่าเรามีคลิปคลิปเดียวเนี่ยเราจากตัดตรงไหนมาต่อตรงไหนมาไว้ตรงไหน เราก็ตัดไปทีละอันทีละอันทีละอันแบบนี้ครับ ตามความเข้าใจของผมนะ อันนี้แบบง่ายๆนะ คราวนี้เสร็จแล้ว โหวิดีโอนี้มันน่าจะมีปกด้วย เอาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เราก็ add title แบบนี้เลยนะครับ ส่วนใส่เอฟเฟกอะไรต่างๆเนี่ยเราค่อยไปทำแบบถ้าเราอยากทำแบบดีๆ ใส่เอฟเฟกหรือใส่เสียงใส่อะไรเงี้ยครับทำแบบดีๆนะ อันนั้นมันต้องใช้เวลา แต่อันนี้เราเอาแบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ ตัดหัวท้ายออกนะครับ แล้วก็ add title card ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ มันจะมาข้างหน้าเลย เราอยากใส่ชื่อเรื่องใช่ไหม อยากใส่ชื่อเรื่องเราก็ใส่ ใส่เรา ตรงนี้มันจะ run อยู่3 วินาทีนะครับ เราก็ใส่ พิมพ์ ตัวหนังสือเราเลือกได้นะครับ ตามสไตล์เลยเราจะเอาแบบไหน เราก็เลือกเอาตรงนี้ครับ เราใส่เทคเข้าไปผมเอาแบบ Adventure แล้วกัน ผมก็ใส่ไป Seven Day เรื่องอะไรวะ AM แม่อย่างเงี้ย อันนี้ก็เสร็จละ ก็กดคำว่า done เนี่ยเห็นไหมครับ แล้วเรามาลอง preview ดูตรงนี้เห็นไหมครับ preview ดูเนี่ยก็คือเนี่ยวิดีโอที่เราต้องการหลังจากตัดต่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดดูเห็นไหม ปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมมันก็ชื่อเรื่องมันก็มานี่เห็นไหมแบบง่ายๆเลยนี่คือ Win 10 ของ Win 10 มันมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะ run ของมันไป ที่สำคัญนะครับ เวลาเราอัดซูมอ่ะถ้ามันเป็นเสียงเพลงอ่ะ พยายามตัดออกให้หมด เพราะว่าเราจะต้องเอาคลิปนี้ไปอัพขึ้น YouTube ไม่งั้นมันจะโดนลิขสิทธิ์เนาะแต่เนี้ยผมยังไม่ได้อัพขึ้น YouTube ผมตัดต่อให้ดูเฉยๆให้เข้าใจง่ายๆ หลังจากนั้นเสร็จแล้วปุ๊บ เราจะเอาไฟล์นี้นะครับ ไปเก็บไว้ใช่ไหมครับ เราก็กด finish video แค่นี้ครับ finish video คราวนี้เวลาเราเลือกความละเอียดนะครับ ให้เราเลือกแค่ 540 ก็พอ ถ้าเป็นไฟล์ Present หรือพวก PowerPoint ที่เราอัดคลิปสอนอะไรเงี้ย ไม่ต้องเอาความละเอียดเยอะ ไม่งั้นน่ะ ไฟล์มันจะใหญ่เกินไปนะครับ เราก็เลือกแค่ 540 พอ แต่ถ้าเป็นไฟล์วิดีโอ ไฟล์คลิป ถ่ายสินค้าที่เรารีวิวเองอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเลือกความคมชัดสูงๆ เราก็เลือก 1080 ไปเลยนะครับ เราก็เลือก คราวนี้เสร็จแล้วก็แค่นี้ครับ กด export ออกไปครับ พอ export ออกไปปุ๊บเนี่ย มันจะให้เราเลือก ว่าไฟล์เนี้ย เราจะไปเก็บไว้ที่ไหน นี่มันเริ่มง่ายแล้วใช่ไหม เราจะไปเก็บไว้ที่ไหนครับ เราก็ไปเก็บไว้ตามที่เราเลือกเลย หน้าโฟลเดอร์ หน้าเดสก์ท็อปอะไรเหมือนที่เราเคยเก็บไฟล์ครับ เราตั้งโฟลเดอร์ตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาไปเก็บนะ ส่วนผมก็ไปเก็บไว้ในไฟล์วิดีโอตรงเนี้ย นะครับ เราก็แค่กด export ออกไป นี่ หลังจากนั้นเราก็รอให้มัน export เสร็จ แค่นั้นก็จบแล้ว แค่นี้เลยเราก็จะได้ไฟล์วิดีโอตัดต่อแบบง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะ สบายๆโอเคไหมครับง่ายไหมครับ เปิดไมค์ให้หน่อยครับเปิดไมค์คุยกันได้ครับแบบง่ายๆ
โอเคโหน่าจะสอนตั้งนานละ
อะไรนะ
น่าจะสอนตั้งนานละให้งงอยู่ได้
<laughs> คือตอนเนี้ย
ถามก็วนอยู่ที่ไฟล์อยู่แต่คนต้องการรู้แบบนี้
คือประมาณว่าที่
เราเอา
ไม่กล้าสอนเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า
อะไร
เราทำแบบง่ายๆ
เอาก็เอาแบบง่ายๆนี่แหละ
มันไม่ expert แบบไม่ expert ไม่เหมือนต้องใส่เอฟเฟกต์ไงแต่ทำแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บ
ถ้าพี่เอาไว้ยากมาทุกคน ได้รับนะจ๊ะรับง่ายๆค่ะ
เราใส่หน้าปกได้ใส่วิดีโอได้จบเรียบร้อยเสร็จไหมแค่นี้สบายๆ
เออ
แล้วเราก็ได้
แล้วเราใส่เสียงไงอ่ะ
เออ
ตัวนั้นไปอัพขึ้น YouTube ได้เลยแล้วก็ส่งเข้าไปใน Trello ได้เลยเรียบร้อยครับทุกคน โอเคไหมครับ
ใส่เสียงยังไงอ่ะ
ใส่เสียงเหรอครับ
ใส่เสียง
ใส่เสียง music ก็ใส่ตรงนี้ครับ background music เนี่ยครับพี่ถุง
ไม่แล้วเราเอาไฟล์เราที่เราอัดเสียงไว้อะจะมาเปิดอย่างเงี้ย
ก็เอาวิดีโอนั้นมาก่อนครับก็ต้องอัดวิดีโอมาก่อนแล้วก็เอาเสียงไปใส่ คราวนี้มันจะตรงกันไหมอะครับก็เราก็ต้องเปิด ก็คือใส่เสียงก็ใส่เอา background มาใส่แต่มันจะไม่ตรงกันนะดิครับสู้เราพูดเอาตามใหม่แล้วก็อัดใหม่ดีกว่าครับ
อืม
ส่วนใหญ่มันจะไม่ตรง เพราะว่าเรา
ก็ อ้าปาก
ต้องมีบทพากย์ด้วยใช่ไหมถ้าเราจะมาคลิกตามเสียงพูดคลิกไปคลิกไปถามว่ามันได้ไหมมันก็ได้แหละ
ใช่
นะครับ
ใช่ไหม แล้วก็เปิดเสียง
ใช่ครับก็เปิดเสียงขึ้นแล้วก็เปิดไฟล์
ก็เปิด ขึ้นไป
PowerPoint ขึ้นแล้วก็ให้มันรันไปแล้วก็เอา Zoom อัดนี่แหละ นะครับ
อืมค่ะ
เนี่ยเหมือนตอนนี้ผมเปิด Zoom ขึ้นมา Zoom ตัวเองก็อัดไปทำไปอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าเรา share screen แล้วก็อัดเนาะ ก็ง่ายๆโอเคไหมครับทุกคนง่ายๆแบบนี้เลย
อ่าฮะ โอเคค่ะต้องลอง
โอเคเดี๋ยวไปลองอ่ะ ส่งวิดีโอมาด้วยนะเดี๋ยวดูย้อนหลังจ้าง่ายมาก
ง่ายไหมครับ โอเคถ้าทุกคนเข้าใจกด8ให้ผมหน่อยนะครับแบบง่ายๆแบบนี้เนี่ยจบแล้วสอนแค่10นาทีจบ เดี๋ยวถ้าใครไม่เข้าใจเดี๋ยวผมจะอัพคลิปตัวนี้เข้าไว้ในห้องรวมเราแบบง่ายๆนะครับโอเคนะครับ จบแล้วครับ
จ้า
4 ทุ่มรอเรียนกับ Work ได้เลยนะครับวันนี้ใครมีเวร
โอเคโอเคเร็วมาก
สวัสดีครับ
ตั้มตั้ม